ถอดสมองเกียร์นะครับ อันดับแรกเราก็คลายน็อตออกหมดแล้วเราบีบตัวบนตัวล่างติดกันไว้นะ แล้วก็ยกขึ้นตรงๆยกขึ้นตรงๆนะ ตรงๆตรงๆที่ให้ยกขึ้นตรงๆเผื่อ มีอะไรร่วงเราจะได้เห็นนะ มันเข้าไปปุ๊บไปเห็นนี่แหละครับตัวที่มีปัญหา พอยกออกมาปุ๊บก็จะชอบหลุดนะ พอชอบหลุดปุ๊บก็เราก็หาที่ใส่ไม่เจอกันนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะหลังจากนั้นเราก็สมองเกียร์ ที่เราถอดมาวางไว้ถาดนี่เราถาดมาใบ วางไว้ในถาดก่อนนะครับ เราถอดมาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากอะนะ แต่ถ้ามันมีอะไรหลุดร่วงมาเราก็ต้องไปหาคู่มือมันนะ คู่มือการซ่อมเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็จะมีนะครับ ในเว็บไซต์ของต่างประเทศก็ต้องไปซื้อ ชุดหนึ่งก็มีพันสี่ร้อยพันห้าร้อย แต่ที่ผมก็มีถ้าใครอยากได้ก็สั่งได้นะครับมีให้ โอเคถ้าจะเรียนซ่อมหัวฮอนเกียร์ออโต้ก็ทักมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า รวมทั้งอาลุงอะไรมีให้หมดนะครับโอเค